ค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมกับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะมือสองปี สองพันสิบสี่ ค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดา หก สปีด ทรงสวยค่ะทุกท่าน แคปเปิดได้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้ค่ะ บอดี้สวยหน้าเดิม ท้ายเดิม ไม่มีชนค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆ ขับทางไกลได้สบายนะคะ ภายในสวยด้วยค่อนข้างสะอาดนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เล่มพร้อมโอนค่ะ รถอยู่แถวซอยวัดลาดปลาดุกบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับ และต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ